สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนค่ำนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะพามาดูผลของการใช้ปุ๋ยน้ำหมักที่เราทำเอง นั่นคือพระเอกของเล็กก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ดีมากจริงๆนะคะ เป็นปุ๋ยด่วนที่เราใช้และทำมันก็เป็นไวด้วยนะ ขยายแล้วก็ดีมากๆเลย อันนี้ก็คือขวดเปล่านะคะ ที่เล็กใช้แล้วเล็กเคยถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะคะ ว่าเล็กเอามารดบำรุงต้นกล้วยเดี๋ยวพาดูผลของการใช้นะคะ เห็นไหมต้นกล้วยตอนนั้นที่ถ่ายให้ดูนะคะ ก็คือต้นไม่โตขนาดนี้นะ แล้วก็ใบไม่แห้งด้วยตอนนี้นะคะ ใบแห้งแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดนะคะ แล้วตรงนี้นะคะเป็นที่ที่ไกลนิดนึงเราไม่ได้แบบว่ามารดน้ำบ่อยนะ แล้วบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ทิ้งไว้ไม่ ไม่ต่ำกว่าสิบห้าวันนะคะท่านผู้ชมนี่ กล้วยยังสวยอยู่เลยทั้งๆที่เป็นกล้วยหน้าแล้งนะคะ นี่เห็นไหม เครือกล้วยก็โตขึ้นด้วยนะคะ นี่ใบสวยสมบูรณ์มากๆเลยค่ะเนาะมะกรูดนี่เหมือนกันเห็นไหมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เมื่อวานนี้เพิ่งจะมารดน้ำนะคะ แล้วก็วันนี้มารดเพิ่มให้อีกนะ แล้วก็มาดูมะละกอค่ะ นี่มะละกออินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก่อนหน้านี้เก็บไปแล้วนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ลูกนะ จริงๆมันจะโดกมากนะ นี่ค่ะ ปลูกเองนะคะ แล้วก็ทิ้งแบบว่าไม่ได้ดูแลแบบเต็มที่เลยนะ เพราะมันอยู่ไกลนะคะ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ลูกใหญ่สวยสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เล็กใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการรดนะคะ นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ เราให้น้ำ นี่ กล้วยก็ออกหน่อนะคะ แล้วก็ดูลูกของมะละกอนะคะ เราจะเก็บไว้กินสุกนะคะ ประมาณอีกสักสามวันนะคะ เล็กก็จะมาเก็บนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกโตสวยงามนะคะ แล้วก็ไม่เป็นโรคด้วยนะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอื่นๆเลย นอกจากปุ๋ยคอกใบไม้แห้งแกลบ แล้วก็ที่เน้นย้ำเลยคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่ ก็เลยมาแชร์ให้ดูค่ะว่าทำไว้ใช้เลยนะคะ ดีจริงๆ ใส่กล้วยก็งาม กล้วยก็ชอบจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมากนะคะ ท่านผู้ชมดูต้นกล้วยนะ นี่ค่ะ ใบกล้วย มะพร้าวเล็กก็ใส่นะ เนี่ยค่ะ นี่ ออกหน่อเยอะด้วยนะ เนี่ยค่ะ มะกรูด แล้วก็มะนาวต้นนี้ก็ใส่นะคะ นี่ มะนาวต้นนี้ก็ใส่เนี่ยออกลูกแล้วนะคะ นี่แตกยอดใหม่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยเรื่องการแตกยอดใหม่ได้ดีมากนะคะ บำรุงรากด้วยนะ บำรุงรากได้ดีด้วยนะคะ จากการใช้มาชอบมากเลย อย่าลืมทำไว้นะคะ ขยายไว้เยอะๆเลย ของเล็กนี่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เอามารดกระเจี๊ยบ พวกมะม่วงนะคะ จากกิ่งนะคะ ได้เลยเนาะ ใส่ผักใส่อะไรก็สวยนะคะ นี่ นี่ละค่ะ ถ่ายมาให้ดูเนาะ แล้วก็จะมาใส่นี่ค่ะ ต้นมะม่วงด้วย นี่เป็นมะม่วงเอ่อ อะไรนะ <laughs> แก้วขมิ้น ต้นที่ดกๆนะคะ นี่ติดดอกแล้วเรียบร้อย เริ่มที่จะติดดอกแล้วนะคะ เนี่ยด้านบนนะคะ เริ่มที่จะติดดอกแล้วเนาะ ด้านล่างนะคะ เราก็จะเอาเศษใบไม้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้หญ้าที่เราเอ่อเก็บไว้เนี่ย เราจะมาฟันนะคะ มาฟันแล้วก็เอาไว้ให้เป็นปุ๋ยบำรุงแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่เห็นไหม มีขี้นกขี้นกนะคะ มาอยู่ เราไม่ได้ฉีดยาและแมลงเลย เนาะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะคะ ปกติแล้วคือดกจนกิ่งเอ็นเลยนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปนั้นนะคะ ดกมากแก้วขมิ้นนะคะ อันนี้เล็กปลูกเองแล้วก็ปลูกจากกิ่งตอนนะคะ มันจะประมาณ สาม ปีนะคะ ท่านผู้ชม สามถึงสี่ ปีมันก็ติดลูก หลังจากที่มันติดลูกแล้วมันก็จะติดทุกปีเลยนะคะ นี่ ค่ะ ก็มาแชร์นะคะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดีจริงๆนะคะ ให้ทำไว้ใช้เนาะ อย่าลืมไปทำนะคะสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่ อันนี้เราก็จะไม่ดึงนะ บอกเลยว่า เอ่อ ห้ามดึงนะคะ มันถึงจะติดลูกดกเนาะ ถ้าใครดึงไว้ก่อนมันก็ เอ่อ เวลามันออกดอกมามันก็จะร่วงนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้คือเคล็ดลับใหม่ที่เล็กรู้มาเนาะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมไปทำนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงดีจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ